นะครับ เข้าไม่ สวัสดีครับผมโจนะครับวันนี้ผมอยู่ที่โรงพักบ้านกลางนะฮะกับร้าน ร้านอะไรครับ
ใจสั่งมาคอฟฟี่
ใจสั่งมา คอฟฟี่
ครับ
อ๋อนี่ลูกลูกลูกกาแฟเหรอครับ
มะพร้าวปั่นนมสดครับ
เอาเหรอ เออแซวเล่นนะครับ เป็นร้านร้านอะไรนะใจสั่งมาคอฟฟี่นะฮะนะครับ ใจสั่งเมาเอ๊ะพ่อค้าหมูนี่แจมตลอดเลยนะ นะครับอ่าก็จะเป็น ผลไม้นะครับน้ำผลไม้ใช่ไหมครับผลิตภัณฑ์นะครับน้ำผลไม้แล้วก็เป็นน้ำ
มะพร้าวสดปั่นครับ
อันนี้น้ำแตงโมน้ำอะไรพวกนี้นะฮะ
ใช่ครับ
ชาเขียวชาไทยนะครับ มีแล้วกาแฟด้วยใช่ไหม
กาแฟมีด้วยครับผม
กาแฟนี่เป็นกาแฟ
กาแฟเป็นเนสครับ
อ๋อนะครับก็ยังนั้นกาแฟสดไม่ได้เอามาเนาะ
แล้วก็ จะเป็นมะพร้าวปั่นนมสดครับ
อ่ามะพร้าวปั่นนี่เป็นมะพร้าวนมมะพร้าวปั่นนมสดนะฮะใครอยากได้เปลือกนี่แถมนะครับแถมฟรีนะครับเปลือกนะฮะ มะพร้าว ปั่นนมสดนะฮะร้านใจสั่งมาคอฟฟี่นะครับ มีหลายอย่างเลยนะฮะผลไม้ปั่นตามฤดูกาลนะครับ ยี่ห้ายี่ห้าเหรอครับ
ครับผมราคาเดียวครับผมยี่ยี่สิบห้าบาทครับ
อันนี้ส่วนสัตว์ส่วนสัตว์หรือราคา
ราคาครับผม <chuckles> ราคาครับ
<laughs> ตามไม่ทันอ่านะครับก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะฮะนะครับเราก็มาใช้บริการกันได้นะครับนะฮะ ร้านใจสั่งมาคอฟฟี่นะครับมีเบอร์โทรไหมครับ
มีครับผม
เบอร์โทรเบอร์อะไรครับ
ศูนย์เก้าเจ็ดครับ
ศูนย์เก้าเจ็ด
ครับศูนย์หนึ่งเจ็ดครับ
ศูนย์หนึ่งเจ็ด
หนึ่งสามห้าเก้าครับ
หนึ่งสามห้าเก้าพี่เลยนะ
พี่เจมส์ครับผม
พี่เจมส์นะครับพี่เจมส์นะครับใครอยากจะกู้เงินเอ้ยไม่ใช่ใครอยากจะสั่งน้ำนะครับน้ำมะพร้าวนะครับน้ำผลไม้นะฮะเป็นชาไทยนะครับชาเขียวมีนะครับสามารถ
<chuckles>
โทรสั่งก็ได้นะในในตลาดนี้เราส่งไหม เนี่ยเดินไปสามเก้าอะไรเงี้ย
ครับผม
ก็ได้นะครับ
ครับผม
<laughs> แต่ถ้าลูกค้าจะมาใช้บริการก็มาเจอได้นะครับ อ่าจะเจอกับร้านใจสั่งมาคอฟฟี่พี่เจมส์นะฮะพี่เจมส์นะครับเจอที่โรงพักบ้านกลางแล้วก็
วันอาทิตย์ที่
ร่องบงนะครับร่องบงแล้วมีนัดคนอื่นไหมนัดที่อื่น
ร่องบงครับ ก็มีเอ่อคนสัญจรนะครับ
อ่าคนสัญจรที่ไหนพี่
ที่จะมี อาจจะมีไอ้วันพุธที่ห้วยแล้งนะครับ
อ๋อก็มีคนสัญจรที่ห้วยแล้ง
แล้วก็วันศุกร์ที่กกโอ
วันศุกร์ที่กกโอนะครับ
วันเสาร์ถ้ำสมบัติ
อ่าวันเสาร์ที่ถ้ำสมบัตินะฮะ
วันจันทร์ก็คลองถมครับ
วันจันทร์ก็คลองถมคลองถมที่ที่ลมสักอ่านะครับก็จะวิ่งอยู่เขตนี้รู้สึกรัศมีอยู่นี่เลยนะ
ลมสักครับผมครับ อยู่แถวๆนี้แหละครับ
อ่าอยู่นี่เลยนะไม่ข้ามเขตเลยนะครับ
ครับ ไม่ครับ <chuckles>
แค่ฟากลมสักไปทางสักหลงนี่ก็ไม่ไปแล้วนะ
ครับ
นะครับร้านใจสั่งมาคอฟฟี่นะครับพี่เจมส์นะครับมาใช้บริการกันได้นะฮะก็ตามวันที่พี่เขาบอกเลยนะครับผมก็ จำไม่ได้หมดนะครับนะฮะก็ฝากไว้นะครับมาใช้บริการกันได้นะฮะแล้วพบกันนะครับ
ครับผม ขอบคุณครับ